โอ้มึงให้มึงเสียสละให้เพื่อนบอบบางเลยโอ้โห
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ในบ้านก็เละ ไหน
กลัว
อะไร
นู่นฝาอยู่นู่น
ฮะ ฝาอยู่ไหนนะ
นู่นกลางนะ
ป๊า
เดินไปเลยเดี๋ยวต้นข้าวเพื่อนจะไอ้นั่นไม่ขึ้น
ด แม็ก
มันจะเป็นจ่อมเนี่ย
ฮะ มึงทำไมตัวเล็กๆมาลง ฮะ
ก็นะมันจะจมลงไปหนูกลัว
ไม่จมไม่จมไม่จม
แล้ว มันตัวใหญ่ แม็กสู้ๆนะแม็ก
ไม่จมไม่จม
ฝาอะไรแม็ก
ฝาลังมาไง
ฝาล่างฝาล่าง
ไปโลดไปโลดแม็กสู้ๆนาเราเองลุยโลด
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
เปียกก็แม่ทั้งนั้น
เปียกค่อยไปเปลี่ยน
FC คกก็บินคิดเอาละกันมันแรงแค่ไหน
ไปนะไปดูข้างหลังดิ
โอ้กูไม่อยากไปดู <laughs> กูเห็นข้างหน้ากูปวดหัว ไหนไปดูที่ข้างหลัง มันเป็นอะไร
มันโต๊ะบินไปเลย
เอากันไม่อยู่
ฮะ
ฮะ
แล้วมันลงไปคนเดียวถอดเกิบไว้น่ะมันจะจม
แหมทำเป็นสอนนะไม่ลงมา
ถอดเกิบไว้มันจะจม นั่นเป็นย่างไปอีกนั่นมันยังสิเละ
มึงก็ ลงไปสิ ไปยัง เมื่อกี้มันก็ตกน้ำไปรอบนึงแล้ว
มันต้องสุดๆป่ะ
มันไม่เสียสลายเพื่อนเลยติ
เอ้ามันได้ตกแล้ว
โอ้โหหมดเลยนี่ข้างหลัง
เดี๋ยวเขาเรียนเขากินปลามา
ฮะเขาเรียน
ปลาเยอะ
โอ้ยเอาว่าอยู่ได้ลม FC เอ้ย เอาหมด
มันกลัวมันตกลงมามันไม่มีอันนั้นหรอกไม่มีหนาม
โอ้ย ป๊าดเนี่ยเหรอเอ็นเอ็น เอ็นเอ็นอย่าบอกนะโต๊ะมันบินมาทางเนี้ย
ใช่มันบินเองเลยไม่เกี่ยว
โต๊ะนี่นะ
ใช่มันยกไปเองเลยอ่ะ
โอ้โห <laughs> ป๊าด แม็ก แม็กมาทางนี้สิลูกนี่ทางนี้ใกล้ เชื่อปะนัด ทางนี้ใกล้ลูกทางนู้นน่ะมันจะไกล ทางนี้เดินชึกเดียวถึง โอ้โห เราไม่เคยเจอพายุอย่างนี้เลย
ยังไหมอ่ะ
ฮะ ขอมาลงมาเป็นกำลังใจเออไปเลยไปเลยลุยลุย
มาดูสภาพ
เออดูสภาพเออตัวเล็กกว่าเขานั่นน่ะแล้วจะเนาะ
ไม่ใช่คนตัวใหญ่
เออ
นู้นอยู่ตั้งหน้าบ้านหนูไม่อยากลงมา ตัวเองอยู่หลังบ้านอยู่
เออเอามาเอามาเอาโยนมาโอ้
เดี๋ยวมันจะเกิดไปตรงนี้
เอามามามาบาสมันไปยังวะแอน
มันไปเถอะถ้า
ฮะ
ขนาดนี้
โอ้โห FC ดูสภาพนะดูสภาพ มันตีลังกาไปอย่างเงี้ย โอ้โหแม็ก มันลมมันขนาดนั้นเชียวเหรอวะที่เนี่ย
โน่
ฮะ
มันไม่มีบ้านบังเหมือนในบ้านไง
อ๋อมันไม่มีบ้านบังมันก็เลยเป็นเงี้ยนี่เอาโต๊ะตรงนี้ไว้ตรงนี้ดีกว่าแม็ก
ตรงไหนคะ
นี่ไว้ตรงนี้แหละเอานี่ออก เออ ลืมมันสมัยเลย โอ้โหแอนเอ้ยแอนทำไมไม่จับโต๊ะปะนั้นก็มัวแต่พายุหมุนในบ้าน โอ้ มันไม่สู้ชีวิตเลยนะแม็กเนาะ หมด แม็กเอ้ยพรุ่งนี้งานอย่างเยอะเลยอะ ตาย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  นี่ เราจะเอายังไงวะ ฮะ ฝาอยู่หม้อแตก หมดโอ้ลมแรง ว้า อาการหนัก ดีนะว่าเราลากลังน้ำแข็งมาทางเนี้ย ทางนี้มีผ้าใบไม่เป็นไรลมไม่เท่าไหร่ นี่ผ้าใบขาด เดี๋ยวเราต้องซื้อผ้าใบ ผ้าใบอย่างนี้ต้องถึงเอาอยู่เนาะแม็กเนาะ ถ้าผ้าใบอย่างนี้ขาดเอาไปอยู่ โอ้ย แต่มันการสาดได้ โอ้โหนี่แหละจำไว้ครั้งแรกพายุฤดูร้อน
กันสาดออกหรือเปล่าวะนะ
ฮะ
กันสาดออกหรือเปล่า
การสาดออกต้องโอ้โห โอ้ยกู ทำบ้านนู่นสังกะสีเปิดเลยฝั่งนู้นอ่ะ
ฉันเข้าในบ้านไม่ได้นะ
ไปล้างขา พี่ตมโอ้ยมันมา
แม่นั่นน่ะ
อะไรอีกอะ
พวกกระเป๋าเราไปไหนอ่ะ
มาเจ้าแต้วบินไปแล้วมั้งกระเป๋าเจ้าอะ
ไปไว้ข้างหลังเหรอ
กอกกอกเป็นไง
นั่น อ่ะ
ป้าสวย ป้าสวยข้างบนเป็นไง
เปียกนู่นนู่นนู่นนั่นนั่นนั่น
หมด โอ้ย เนี่ย มันจะมาอีกรอบไหม
พยากรณ์มัน
ใครวะใครเป็นคนบอกเมื่อกี้ว่าฝนไม่ตก
มันบ่แม่นจะไป
ฮะใครเป็นคนบอกเมื่อกี้ฝนไม่ตก
ป้านัทหนูขอกินหน่วยนึงนะ
จะกินหลายหน่วยมึงก็กินไม่รอด
ไม่เสริมพลังไง
เอ็นเอากระปุกไม่ได้เพื่อแยกสิปั่นน้ำเนี่ย
แล้วครูปั้นน้ำอันนั้นไหมเนาะ
โอ้ยไฟก็ดับฟ้าที่ทั่ว